สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ วันนี้ก็จะมาใช้เพชร 352 ล้านนะครับ ดูซิว่าจะได้ Huge กี่ตัว แล้วว่าจะได้อะไรไหม ตอนนี้จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเอาไอ้ Huge ก็ไปซื้อ Huge แล้วก็ดูซิว่าจะได้ Huge กี่ตัว เรียกสั้นๆว่า ตามหา Huge กลับมาเหมือนเดิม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  <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ก็ไปรับชมกันได้เลย Let's go โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟ Trading Plaza มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาหา Huge ไปเลย ดูซิว่าจะได้กี่ตัวไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ย อุ้ยได้แล้วทำไมราคาถูกจัง เฮ้ยถูกกว่าเกณฑ์เฮ้ยเลเวล 1เลยอ่ะจัดเลยครับน้อง หนึ่งตัว สองตัว ดูซิว่าวันนี้ว่าผมจะได้ Huge กี่ตัว แต่ที่รู้ๆก็คือ <laughs> ผมอาจจะเอาพ่อมดทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไอ้นั้นด้วย เนื่องจากอะไร <laughs> เนื่องจากว่ามันถูกสุดนะครับทุกคน ฮะ โอเคครับ ก็ไปหาต่อเลยละกัน Let's go Let's go ทำไมอ่ะ ยังไม่กดเลย โอเค Let's go โอเค Let's go ก็เข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห แพงจังอ่ะ พี่ทำไมพี่ขายแพงจังอ่ะพี่ มีไหม ไม่มี ไม่มี เอาพี่ทำไมพี่ขายแพงงั้นเนี่ยพี่ โอ้อะไรอะพี่ ไม่มีอ่ะพี่ <laughs> เข็ดแล้วฮะ เห็นอะไรเพนอต้า โอ้โห เห็นแล้วปุ๊บเข็ดเลย กี่ชั่วโมงอะแต่มันฟาร์มเพชรได้เร็วจริงอะงั้นก็ไปหาอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยละกัน ปุ๊บ โอเค ก็ได้เข้ามาเซิร์ฟต่อไป ดูสิ พี่ทำไมพี่ขายแพงจังอะพี่ โห เวลก็น้อยอะพี่ พี่ขายแพงเกินอะพี่ โห อะไรอะพี่ อุ้ย ไม่เอาอะแพง ที่จริงคุ้มนะ ถ้าเกิดเจอแบบนั้นจริงๆอะ แต่ที่จริงผมก็น่าจะกดไม่ได้เหมือนกันนะไม่กดทันแหละแต่นั่นแหละ ไม่น่าไปพูดกันเลย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบกดแล้ว อันนี้ก็กึ่งกึ่งจะคุ้ม แต่มันก็ไม่คุ้ม แต่มันก็คุ้ม โอเค งั้นก็หาเซิร์ฟต่อไป ดูสิไหนมีคนขอดูประมูลอะไรราคาตลาดล่าสุดหน่อยโอ้นี่ก็ถูกไปพี่ โอ้โห ดูดูดูโอเค งั้นก็อันนี้เลย หาเซิร์ฟต่อไปเลย โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมก็มาถึงเซิร์ฟต่อไปเรียโอ้ ถ้ามันจะแพงขนาดนี้เดี๋ยวไปหาซื้อของใกล้เคียงก็ได้ อย่างเช่นเท่าไหร่นะแป๊บนึง เนี่ย สักประมาณ 72 ให้สูงสุดคือ 72 พอนะครับทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้เซิร์ฟก่อนนี้มันเท่าไหร่ แล้วผมบอกว่ามันถูกได้ยังไงวะ นั่นน่ะดิ โอเค เดี๋ยวนะ ผม ping อะโอเค ชัดเจนผม ping
ช่างมันเถอะครับทุกคน ไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่า
โอเค มาเซิร์ฟต่อไป อะไรอีกเนี่ยทำไมพี่ขายแพงจังอะพี่ ตอนที่ผมขายนี่ผมขายโคตรถูก แต่ยังไม่มีคนซื้อ นี่มันราคาเท่านี้แล้วพี่คิดว่าผมจะซื้อเหรอ ใช่แล้วไม่ซื้อหรอก ไม่มีวันนั้น แต่อันเนี้ยน่าซื้อ แต่ไม่เอา เป้าหมายเราคือพ่อมด พ่อมดเปล่าวะ ตัวอะไรนี่ โอเคพ่อมดนี่น้องหมาดก ขนดกนะฮะ ไม่ มาต่อ โอเคนะครับ ได้เข้ามา โอเค เจอของถูกสักที โอเค let's go ซื้อไปอีกหนึ่ง น่าจะได้อีกสัก2ตัวนะ โอเค ฟังบอลมอฟันตอน <laughs> จังหวะนี้ก็ฟังบอลมันๆครับแล้วก็เล่นเล่นไปด้วยหาสัตว์ไปด้วยนะฮะ มีไหม ถ้าไม่มีก็ไปหาต่อ โอเค ไปหาต่อ เข้ามาเรียบร้อย อุ้ยกระตุก โอเค เข้ามาเรียบร้อย เจอหนึ่ง เอาเลยครับ ไม่สนครับ โอเค เอาไป มีอีกไหม มีอีกไหม มีไหม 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 มีไหมใกล้อัปเดตแล้ว อีกนิดเดียว โอ้เริ่มแหลกมากเลยครับทุกคน มีอะมีไหมเออไม่มี โอเคครับ หาต่อ โอเค ไปหาต่อกันเลย อุ๊ยกระตุกมากเลยครับทุกคน โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ <laughs> รู้อย่างนี้ซื้อตรงนี้ตั้งแต่แรกครับดูสิมันมีกี่ตัว แล้วดูเพชรผมอะ <laughs> มันไม่พออ่ะด้วยเศร้าเลยทีนี้ทำยังไงเนี่ย เอาเนี่ยเฮ้ยมันเห็นอะไรบ้างๆถ้าอย่างนั้นก็ เฮ้ยกดดิกดดิ งั้นก็จัดตัวนี้เลย โอเคครับทุกคนใช้เพชรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ไปสรุปคลิปกันได้เลย โอเคนะครับทุกคนก็สรุปมาได้ฮิวทั้งหมด ฮิวมา5ตัวนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ก็มาเจอตัวถูกราคา ก็มาเจอตัวถูกในตอนสุดท้ายนะครับโอ้โห เอ๊ะแต่ว่าผมก็ซื้อในราคานี้หมดเลยไม่ใช่เหรอก็ใช่ไง <laughs> ถ้าเจอเร็วกว่านี้ก็ป่านนี้ก็ไม่ต้องไปซิกแซกหาแถวอื่น <laughs> ใช่ไหมครับทุกคนก็เวลาอัปเดต เหลืออีก1นาทีครับก่อนอัปเดตก็ได้ฮิวมาทั้งหมด5ตัวเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทั้งหมด รวมนี้ก็เป็นฮิวทั้งหมดที่ผมมีก็เป็น10ตัว โอเคนะครับฮิว10ตัวทั้งหมดที่ผมมี พ่อมดไปแล้วปาไปแล้วทั้งหมด เท่าไหร่ เช็คแป๊บพ่อมดทั้งหมดผมมีก็คือ5ตัว ซ้ำ2นะครับซ้ำ2ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แค่มาถลุงเพชรใช้เฉยๆบ๊ายบาย